เก็บเลยค่ะ หักขาออกง่ายๆ เนาะ นี่ให้สาวแววเก็บ เห็ดบานค่ำ เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ อื้อหือ มันนั่นตูมดีดีอันนี้ ยังว่าทันได้บานอยู่ มันสิบานยามค่ำ นี่หยุมหนึ่งค่ะ มาเบิ่งเห็ดปวกก่อน พ้อเห็ดบานค่ำ ก็ถือว่าหมานอยู่ ยังว่าได้เห็ดอยู่ เป็นหัวสังหลางสังหลางขึ้น อันนี้อยู่ในสวนนะคะพี่น้อง เห็ดบานค่ำ ดอกใหญ่ๆ อวบๆ เปิดโชว์นะคะ คุณนะ กินได้เด้อค่ะ เห็ดบานค่ำจ้าพี่น้อง มา มึงเนี่ย เกือบมาบ่อันทันเพิ่น บานเร็วๆ เลยนี่ ค่ำละบานโลด สมซื่อ คุณนะ อุ๊ย คันแม่นเห็ดปวกคือสิคักเนาะ คือสิละปื๊ดเบิ่งเนี่ย คันแม่นเห็ดปวกคือสิเลิศบักคักค่ะ เบิ่งเนี่ย นี่ เอา เริ่มเก็บกันเลยค่ะพี่น้องเบิ่ง เปิดออกแล้วก็หมกใหญ่เติบจังเนี่ย ปาด ปานนั่นเห็ดปวกดำ ปานเห็ดปวก อันอิหยังก็เห็ดปวกน้อยเนาะ เก็บเลยค่ะ หักขาออกง่ายๆ เนาะ นี่ให้สาวแววเก็บ เห็ดบานค่ำ เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ อื้อหือ มันนั่นตูมดีดีอันนี้ ยังว่าทันได้บานอยู่ มันสิบานยามค่ำ นี่หยุมหนึ่งค่ะ มาเบิ่งเห็ดปวกก่อน พ้อเห็ดบานค่ำ ก็ถือว่าหมานอยู่ ยังว่าได้เห็ดอยู่ ปนกันไป อุ้ย อากลากเลยค่ะพี่น้อง เห็ดบานค่ำ อลังการค่ะ เห็ดบานค่ำ เอาไปจ้า ยามแลง แสงตะเวนจ้าจักหน่อย คือเห็ดปวกอีหลีวะ สังหลางอยู่จั่งซี้ แม่นหมด เก็บใส่ใบตองอีกต่างหากนะ อุ้ย ก็ตาฮักแท้เนาะ ใส่ใบตองมันมีแต่หมวกใหญ่ๆ อ่ะ แค่นี้หักง่ายมาก อุ้ย สะออน หมกบักใหญ่เลย เอ้า เฮ้ย หยุมเอา หยุมเอา มื้อเช้ามันสิเป็นตุ่มอยู่เนาะ ค่ำแล้วมันก็สิบาน เฮาเกือบมาบ่เห็นมัน ดีใจเบิดว่ามันเห็ดปวกคักๆ วะ ก็ไคแน่อยู่ เป็นกินได้ บ่แม่นเห็ดเบื่อ สิล้ม หยุมนั่นมัน เนี่ย หยุมนี่เลย หยุมเอาโลดค่ะ ออกนำขอนกับห้องนั่นเด้อค่ะพี่น้อง หมู่สุดท้าย เกือบมาบ่ทันเนาะ อู้ย ผลงานค่ะพี่น้องงามๆ เบิ่งเนี่ย เห็ดบานค่ำค่ะ ฝีมือวันนี้ค่ะพี่น้อง มาพ้อเห็ดยามค่ำ เขาเจ้าพาเอิ้นว่าเห็ดบานค่ำเนาะค่ะเนาะ ไปหมก ไปหยังก็ได้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ฝากไปติดตามวรรณภาพาลุยช่องใหม่ของวรรณภาพาลุยแฟนเพจด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ